ยินดีต้อนรับกลับสู่ AH AutoGarage วันนี้เราจะมารีวิว 2025 byd atto 3 รถ SUV ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดที่กำลังสร้างความฮือฮาในตลาด EV ด้วยดีไซน์ล้ำสมัย ภายในที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยี สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและราคาที่แข่งขันได้เราจะพาคุณไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับ ภายนอก ภายใน สมรรถนะและราคาว่าคุ้มค่าหรือไม่ไปดูกันเลย ภาพ รถจอดอยู่ในเมืองโชว์มุมมองด้านหน้า ด้านข้างและด้านหลัง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก BYD Atto 3 มาพร้อมกับลุคที่โฉบเฉี่ยวและล้ำสมัย โดดเด่นด้วยตัวถังที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ พร้อมเส้นสายที่ลื่นไหลและท่าทางที่สปอร์ต ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดทรงคมชัดและกระจังหน้าปิดที่บ่งบอกความเป็นรถไฟฟ้า มาดูด้านข้างกันบ้างเส้นสายตัวรถที่เฉียบคมและล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วช่วยเพิ่มความมั่นใจบนท้องถนนด้านหลังมีไฟท้ายเลดพาดยาวเต็มความกว้างของรถเพิ่มความหรูหราและให้ความรู้สึกของรถแห่งอนาคต พร้อมตัวเลือกสีที่หลากหลายทำให้ Atto 3 ดูโดดเด่นกว่าคู่แข่ง ภาพ เปลี่ยนฉากไปที่ภายในรถโฟกัสที่เบาะแผงคอนโซลและหน้าจออินโฟเทนเมนต์ เข้ามาภายในห้องโดยสาร Atto 3 จะทำให้คุณประทับใจกับดีไซน์ที่ล้ำสมัยและให้ความรู้สึกพรีเมียม จุดเด่นคือหน้าจอสัมผัสขนาด 15.6 นิ้วที่สามารถหมุนได้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อประสบการณ์การใช้งานที่ไร้รอยต่อ หน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ พร้อมด้วยไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Lighting ที่เพิ่มความหรูหราเบาะหนังสังเคราะห์ให้ความสบายและหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่ช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งโล่ง ที่นั่งด้านหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง ทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับครอบครัว ด้านฟังก์ชันการใช้งานก็ไม่ขาดตกบกพร่อง ด้วยพื้นที่เก็บของที่เพียงพอและการออกแบบภายในที่ลงตัว ภาพ รถขับเคลื่อนไปบนถนนที่แตกต่างกัน แสดงการเร่งความเร็วและการควบคุมที่ราบรื่น ตอนนี้มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้าง BYD Atto 3 ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่เบลดขนาด 60.48 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางสูงสุด 420 กิโลเมตร 260 ไมล์ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง 201 แรงม้า และแรงบิด 310 นิวตันเมตร ทำให้สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 7.3 วินาทีจุดศูนย์ถ่วงต่ำช่วยให้รถมีเสถียรภาพมากขึ้น ทำให้ควบคุมได้ดีทั้งบนทางหลวงและในเมือง ด้วยโหมดการขับขี่ที่หลากหลายได้แก่ Eco Normal และ Sport คุณสามารถปรับแต่งการขับขี่ให้เหมาะกับสไตล์ของคุณ ระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับคืน Regenerative Braking ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพโดยเปลี่ยนพลังงานจากการเบรกกลับไปเป็นพลังงานไฟฟ้า ภาพ แสดงพอร์ตชาร์จและข้อมูลแบตเตอรี่บนหน้าจอ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Atto 3 คือการชาร์จรองรับการชาร์จเร็วแบบ DC ที่สามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ภายในประมาณ 45 นาที ส่วนการชาร์จที่บ้านด้วยเครื่องชาร์จ AC มาตรฐานใช้เวลาประมาณ 8-10 ชั่วโมงสำหรับการชาร์จเต็มทำให้การชาร์จข้ามคืนเป็นเรื่องง่าย เทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blade ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความทนทาน มีอายุการใช้งานยาวนานและทนต่อความร้อนสูง ภาพ แสดงข้อมูลราคาบนหน้าจอพร้อมโชว์รุ่นต่างๆของ Atto 3 มาถึงเรื่องราคา 2025 byd Atto 3 มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 38,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่นเริ่มต้น และรุ่นท็อปสุดราคาประมาณ 45,000 ดอลลาร์เมื่อพิจารณาจากดีไซน์ที่ทันสมัย ฟีเจอร์ระดับพรีเมียม และระยะทางที่น่าประทับใจถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในกลุ่ม SUV ไฟฟ้า โดยสามารถเทียบกับคู่แข่งอย่าง Hyundai Kona Electric และ Tesla Model Y ได้เลย ภาพ รถ Atto 3 วิ่งออกไปบนถนนยามพระอาทิตย์ตก พร้อมโลโก้ AH Auto Garage แล้วคุณคิดว่า BYD Atto 3 เป็น EV ที่เหมาะกับคุณหรือไม่ ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ไฟฟ้าที่ราคาจับต้องได้ ฟีเจอร์ครบและประหยัดพลังงาน คันนี้อาจเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบ คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตาม AH Auto Garage สำหรับรีวิวรถยนต์เพิ่มเติมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า